กดติดตามช่องเอมมี่ทีวีด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเอมมี่ก็จะมาทำอะไรคะ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้อยากกินอยากกินไข่ไข่อยากกินอยากกินโลโลอยากกินไข่อยากกินแล้วอยากกินไข่โล
โอเควันนี้มีเพลงมาฝากไหมคะ
นี่
เพลงอะไรเอ่ย
ชื่อว่าเพลงจากวันนี้
พร้อมหรือยังโอเคค่ะ
จากวันนี้จะรออะไร เผื่อวันนี้ฉันจะมีความไหม ใจวันรักว่าจะรอความไหม หน้าที่นี้จะไม่ยอมนะจะหัวใจยอมเพราะฉันเออเออเออ
โอเคเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะคะไปค่ะ
วันนี้พบกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเอมมี่ก็จะมาทำไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้นะคะไข่
Okay.
นี่มีไก่ด้วย
พะโล้วันนี้ เป็นสูตรโบราณนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะมีอะไรบ้างคะ
โบราณ ขาดไม่ได้ค่ะ
ขาดไม่ได้เลย
เนื้อไก่
เนื้อไก่นะคะเนื้อไก่น้องเอมมี่อยากกินไก่ด้วยหม่ามี้ก็เลยจัดเนื้อไก่ด้วย
นี่อันนี้อะไร
อันนี้ผักชีค่ะไว้แต่งหน้านะคะ
นี่หน้าฉันก็เหมือนผักชีเลย
โอเค ต่อมาอันนี้อะไรคะ
เอ็มไม่ชอบกินเต้าหู้
เต้าหู้นะคะอันนี้เอามาทอดด้วยนะคะ ต่อมา
ไข่พะโล้
ไ
ต้ม
ข่ต้มนะคะอันนี้แกะออกมาสวยมาก
ชอบกิน
อันนี้คือ
น้ำตาลปี๊บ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 
โอ้โหยาวมากเลยน้ำตาลปี๊บนะคะ ทีนี
เขาเรียกว่าปี๊บ้ปี๊บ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 
อันนี้อะไรคะ
น้ำปลาเค็ม
น้ำปลานะคะ
แบบมันเค็มไหม
มาอันนี้คือ รากผักชีนะคะแล้วก็พริกไทยขาวค่ะ
ผักชี อันนี้อะไร
แล้วก็กระเทียมไทยนะคะ
มันแบบตอนทอ
กระเทียมไทยนะคะอันนี้ใช้กระเทียมไทย
ด แต่แบบตอนทอดแบบมันแบบเกรียมเกรียมแบบเกรียมมากค่ะ
ทีนี้เอาทั้งหมดนี้นะคะเรามาโขลกรวมกันก็จะได้แบบนี้ค่ะ เอาให้ละเอียดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราเปิดแก๊สก่อน ไฟอ่อนพอนะคะ คือสิ่งแรกนะคะ เราก็ต้องใส่ น้ำมันค่ะ
ถั่วเหลือง
มันถั่วเหลือง
ถ้าถั่วเขียวได้ไหมคะ
ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ผัด
ใช่ค่ะ เราจะผัด
น้ำมัน
3สิ่งนี้นะคะ 3สิ่งนี้นะคะ
อ้อยแม่มามี
เราคั่วแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ นะคะ เวลาเราโขลกนะคะ เราจะต้องตำให้ละเอียดนะคะ
ถ้าไม่ละเอียดเหรอคะ
ถ้าไม่ละเอียดก็คือ กากมันจะลอยขึ้นมาข้างบน แล้วก็ทำ
กากคืออะไรเหรอคะ
อันนี้ค่ะ กากจะลอยข้างบน แล้วก็ทำให้พะโล้ของเรา น้ำไม่สวยนะคะ
ไม่หอมไม่กลิ่น กินแบบฉุน
น้ำมันจะขุ่นๆนะคะ
ขุ่นผัดได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงให้น้ำมันร้อนนิดนึง
รอแล้ว
นี่ เอมี่ชอบใช่ไหมคะ อันนี้เมนูโปรดเลยใช่ไหมคะ
เมนูของพี่เอมมี่ พี่เอมมี่ไม่ชอบเอมมี่ชอบต้มยำไก่
ของพี่เอมี่ อ๋อ ต้มยำไก่นะคะ ไข่พะโล้นะคะ ที่เราจะทำวันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้เครื่องเทศนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบเครื่องเทศ บางคนอาจจะชอบ แต่วันนี้เอมี่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบ มามี่ก็เลยจัดสูตรนี้มานะคะ
แต่ถ้าแบบ ถ้าเอมมี่ลองชิมแล้วอ่ะมันอร่อยเอมมี่ก็จะกิน แต่เอมมี่ไม่อยากกินแบบอันนี้
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเอมี่จะกินกี่จานเนี่ย
รอแล้ว
นะคะ ทีนี้เรามาคั่วก่อนนะคะ
เดี๋ยวเอมี่ผัดนะคะ
โอเคค่ะ
Okay.
มามี
คั่วให้หอมเลยนะคะ คั่วให้หอมเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะใช้แค่3อย่างนี้เองนะคะ ในการทำพะโล้สูตรโบราณ ทีนี้พอเราคั่วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว ให้รออีกสักนิดนึง ให้กลิ่นหอมอีกนิดนึง
เอมี่ก็จะเติมพลังกับน้ำส้มค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะยกนะคะ ยกเครื่องลง มาพักไว้ก่อน นะคะ ยกเครื่องมาพักไว้ก่อน จากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาล จะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ เพราะเดี๋ยวไหม้
เอมมี่ว่าใส่นิดนึงใส่นิดนึงใส่นิดนึงเองใส่นิดนึง
นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บ
ถ้าใส่เยอะมันจะหวานเกินใส่นิดนึงนิดนึง
น้ำตาลปี๊บนี้เราใช้4 ช้อนโต๊ะนะคะ
นิดนึงแค่นี้ก็พอแล้ว
4ช้อนโต๊ะ
กินเยอะ
4ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องรีบเลย ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ ไม่เอาตอนนี้น้ำตาลของเราเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้สีเข้มกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานะคะ
ชิ
น้ำปลานี้เราจะใช้2ทัพพีนะคะ 2ทัพพีนะคะ
อะไรนะเมื่อกี้เอมี่ไม่ได้ยินอะไรนะใส่อะไรนะคะ
เห็นไหม
ใส่อะไรนะคะ
น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราใช้ 2ทัพพี
อ๋อ ฟังเพลงอยู่ค่ะ
ค่ะ
นี่ชื่ออันนะที่หนีบเหรอคะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหนนี่ลงไปอาบน้ำนะไข่อันสองที่สองนะคะ
การทำไข่พะโล้นะคะ เราต้องทำวันนี้แล้วก็ค่อยกินมื้อถัดไปนะคะ เพราะน้ำพะโล้จะเข้มข้นมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราทำแล้วกินเลยก็ต้องตั้งไว้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงจะทานเลยได้ ทีนี้เดือดแล้วนะคะ เรามาเติมน้ำกันเลย
ไปเติมได้เลย
รสชาติก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาเติมน้ำกันเลยค่ะ น้องเอมมี่มาช่วยหม่ามีหน่อยเร็ว
เดี๋ยว นะคะอันนี้
ไม่ใช่แบบนี้นะ เติมน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องเติม เยอะเกินนะคะ เอา เติมแค่พอดีพอดีก่อนนะคะ
แล้วเอามาทำไมอ่ะอันนี้
เดี๋ยวก็จะพอน้ำเดือดง่วนลงไปเราก็ค่อยเพิ่มก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เอมมี่มาเร็วมาใส่เครื่องปรุงนะคะ ที่เราคั่วเมื่อกี้ ลงไป
ไหนล่ะคะ
เพิ่มน้ำอีกนิดนึง จุดไฟแรงได้เลยค่ะ ตกใจ ตอนนี้สีของพะโล้เรายังสีอ่อนอยู่นะคะ
ไหนล่ะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่
พะโล้
ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำสักนิดนึงนะคะ
ใส่ คะ
เดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนท้าย ตอนนี้พะโล้ของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ช้อนฟองออกได้เลยค่ะ ตอนนี้พะโล้ของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมซีอิ๊วดำนะคะ เราจะเติมซีอิ๊วดำเอมี่ช่วยหม่ามี้หน่อยค่ะ
แบบนี้สิคะช่วยก็ช่วย
เติมซีอิ๊วดำนะคะ 1ช้อนโต๊ะ สีพะโล้เริ่มมาแล้วค่ะ อีกสักหนึ่งสัก 1ช้อน โต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้สีเราเป็นพะโล้แล้วนะคะ เราต้องตั้งทิ้งไว้ก่อน กลิ่นหอมมากนะคะ ขออนุญาตปิดฝา เพื่อให้เดือดเร็วนะคะ ตอนนี้พะโล้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะช้อนฟองออกนะคะ น้ำพะโล้จะต้องใส
ทำไมล่ะคะไม่ขอช่วย
น้ำพะโล้จะต้องใสนะคะ ฟอง
ไหนล่ะคะ
นี่ค่ะ ฟองที่ข้างๆ มันไม่จะช้อนออกนะ ตอนนี้พะโล้ของเอมมี่เป็นสีอะไรคะ
สีขูดค่ะ
เอมมี่เริ่มเดือดแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะใส่ไข่แล้วก็เต้าหู้นะคะ เดี๋ยวหมอมี่จะให้เอมมี่ ตักไข่ลงไปเลยค่ะ ปิ้ง
ทำไมแบบนี้ชอบทำแบบนี้
ปุ้ง น้องเอมมี่หยิบเต้าหู้ใส่ลงไปเลยค่ะ เต้าหู้นี้นะคะ เราก็จะ เราจะปิดฝานะคะ จากนั้นเราจะปิดฝาก่อนนะคะ
หนึ่ง
เพื่อให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง
สี่
ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ
ไข่พะโล้เราสุกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาตักนะคะ นี่ มีจัดการ
บางครั้งก็ไม่กินขนมนะคะ
ทำไมอะคะ
เพราะ เตรียมตัวกินก่อนแล้วค่ะ
กินอะไรคะ
กินขนมก่อนตอนจะทำแล้วค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาแต่งหน้ากันค่ะ
ทัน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 
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ แต่งหน้าโดยการโรยผักชีนะคะ เอมี่จัดการค่ะ
จะใส่ตรงไข่
โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไข่พะโล้สูตรโบราณ
หิวมากเลยค่ะ หิวมาก
เราไปกินกันเลยฝากติดตามก่อนค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
โอเค ไปกัน
แม่ว่าจะออก